เอาละครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ Perfecttempo ครับอยู่ในช่วงของการแก้ปัญหาวิธีการเข้าเซิร์ฟไม่ได้ของเซิร์ฟเวอร์ PIXELMON-ADVENT กันนะครับ ก็ผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับ อาจจะเจอปัญหากับการที่เราเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยแล้วมันเข้าไม่ได้ถูกต้องไหมครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหากันครับอันแรกเลยครับให้เราเนี่ยเข้าตัวโฟลเดอร์เกมตามปกติเลย ก็คือตัว launcher ของเราเนี่ยฮะก็เข้ามาปึ๊บเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะคราวนี้ก็กรอกชื่อตัวละครของเราเรียบร้อยฮะเดี๋ยวรอตรวจสอบไฟล์เกมแป๊บหนึ่ง หลังจากตรวจสอบไฟล์เกมเสร็จนะครับ ก็ใส่ชื่อตัวละครไปให้ผมเป็น high on ctx นี้แล้วกันนะครับ ก็กดเริ่มเกมนะครับ ตัวเกมก็จะเข้ามาตามปกติเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันก่อนนะฮะ รอให้มันขึ้นแป๊บหนึ่งครับเนี่ยบางคนอาจจะเจอปัญหาตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่มันค้างอยู่ได้ครับ หน้านี้ใช่ไหมแล้วมันขึ้น not responding อย่างนี้ครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ให้มาที่ task bar ของเราครับ จากนั้นคลิกขวาเลือกคำว่า text manager ตัวนี้นะครับแต่ที่ข้างล่างเนี่ยฮะคลิกขวาที่ข้างล่างแล้วเลือก text manager จากนั้นนะครับ โปรแกรมจะมาเข้ามาที่หน้านี้ใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยมันจะเป็นรูปอย่างนี้อยู่ถูกต้องไหมครับ ให้เรากดที่คำว่า more detail ฮะปึ๊บก็จะเด้งอย่างนี้ขึ้นมาคราวนี้ครับ ให้ดูตรงคำไหมครับ บางคนเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ข้างล่างตามชื่อตัวอักษรแบบนี้ ให้เรากดที่คำว่า memory หนึ่งทีครับปึ๊บ คราวนี้เขาจะเรียง memory มาให้จากการใช้น้อยสุดไปมากสุดจากนั้นเนี่ยให้เราปิดตัวเนี่ยครับ ปิดตัว Java ครับที่ไม่มีเครื่องหมายมากกว่าอยู่ตรงนี้ครับ ให้ปิดไปเลยปึ๊บ กด end text นะฮะ จากนั้นเนี่ยเกมก็จะรันตามปกติครับ คราวนี้เราก็จะสามารถเข้าเซิร์ฟกันได้อย่างปกติแล้วครับ นี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหาวิธีเข้าเซิร์ฟ Advent กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับแล้วเจอกัน บาย.